อัลกอริทึม Minimax นะครับ สามารถที่จะนำมาใช้ในการเล่นเกมนะครับ ที่เป็นเป็นลักษณะแบบ turn based ก็คือว่า มีการวางนะครับ วางหมาก วางเบี้ยนะครับ สลับกันคนละตานะครับ ผมลงไปตาหนึ่งนะฮะแล้วอีกคนหนึ่งก็ลงไปอีกตาหนึ่งนะเล่นสลับกันไปคนละตานะครับ เรียกว่า turn based นะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่นำมาแก้ปัญหาได้นะ แต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าการค้นหาเนี่ยนะครับ มันมีทางที่เป็นไปได้อยู่เยอะนะหลายทางนะครับ หรือว่าต้องการค้นหาลงไปค่อนข้างลึกนะครับ วิธีนี้ก็จะนำมาใช้งานไม่ได้นะเพราะว่า จะค้นหาได้ช้ามากนะครับ แต่ว่าเราก็มีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยที่ว่านี้ก็คือ เป็นตัวอัลกอริทึมที่ชื่อว่า Alpha Beta นะครับ Alpha แล้วก็ Beta Pruning นะครับ คำว่า pruning ก็คือเป็นการตัดนะฮะตัดต้นไม้บางส่วนออกไปคือ เวลาเรา search นะฮะจะได้โครงสร้างที่เหมือนกับเป็นต้นไม้หัวกลับนะครับ เพราะถ้าเรา search แบบเต็มเต็มต้นนะครับ ก็ใช้เวลานานมากนะครับ เพราะว่ามี node เยอะนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะมีการตัดบางส่วนที่ ไม่ต้องค้นหาออกไปได้นะครับ ทำให้การค้นหาเนี่ยทำได้เร็วขึ้นนะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ ก็สมมติว่าเราเนี่ยครับเป็นคนที่จะลงนะครับ เราเป็นคนนี้นะเราเป็นเป็น player ของเรานะครับ เราก็เป็นเป็น max นะครับ ด้านบนนี้นะครับ max ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เขียนลักษณะนี้คือเอาจะคืนค่าที่มากสุดนะครับ สมมติว่าตรงนี้นะครับมี choice ที่เป็นไปได้นะครับ มีทางเลือกที่เป็นไปได้อยู่สามทางนะครับ ฉันบอกว่าเรามีการลงหมากเนี่ยลงได้สามตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ก็จะมีอยู่สามทางเลือกที่เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เราเราเป็น max นะครับ เราก็จะเลือกทางที่ให้ค่ามากสุดนะครับ ก็วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ก็คือว่า ส่งค่าที่มันมากสุดออกไปนะครับ แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราลงเส้นนี้สมมตินะเราเลือกเส้นทางด้านซ้ายมือนะครับ คู่ต่อสู้ของเรานะฮะซึ่งก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเลือก จะเดินจะมีโอกาสได้เดินนะครับ คือสลับกันเดินคนละตานะครับ เขาก็จะเลือกได้อีกสองทางสมมุติว่าเลือกได้สองทางก็เป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นคู่ส่งก็เป็นอะไรครับเป็นเป็นคู่แข่งของเรานะครับ เขาก็จะ เลือกทางที่ทำให้เราเนี่ยได้คะแนนน้อยๆนะครับ ก็เรียกว่า min นะครับ อันนี้คือเรื่องเก่านะเรื่อง minimax นะที่เคยพูดไปแล้วนะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นตาของเรานะคือสลับกันเล่นคนละตานะครับ ก็กลับมาที่ตาของเรานะครับ ตาของ max นะครับ Max ก็บอกว่าอ่ะมีสองทางเลือกนะครับสองทางเลือกสมมุตินะครับ สมมุติว่าเลือกทางเลือกทางนี้ นะครับก็ ส่งผลให้กระดานเนี่ยเป็นรูปรูปหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเลือกตานี้ ก็ส่งผลให้กระดานเนี่ยนะครับเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็จะมี การประเมินนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการวางหมากเป็นรูปนี้แล้วนะครับ หรือว่าเหลือเบี้ยกี่ตุงกี่ตัวอะไรเงี้ยครับแล้วเนี่ยตรงนี้ได้กี่คะแนน นะครับ สมมติว่าตรงนี้บอกว่าได้เจ็ดคะแนน แล้วก็ กระดานนี้นะครับดูการวางหมากดูการอะไรตรงนี้อะไรแล้วนะครับได้มาแปดคะแนน นะครับ ก็คือเรามีการเดินไปกลับไปกลับมาถูกไหมฮะคือมีการมองล่วงหน้านะครับว่า ถ้าผมเดินอย่างนี้ปุ๊บเขาเดินยังไงนะครับแล้วผมจะเดินยังไงนะครับ ถ้าเกิดเดินอย่างนี้ปุ๊บแล้วผลเป็นค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นในการเล่นเกมนะครับก็คือต้องมีการ มองล่วงหน้าอ่านเกมล่วงหน้าเกมแนวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มองล่วงหน้าได้ไกลกว่าก็จะได้เปรียบนะครับผู้เล่นที่มองได้ได้ไม่ไกลนักนะครับ นะครับกลับมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ ผมเป็นฝั่ง Max นะครับก็ต้องการเลือกกระดานที่มันดีๆนะครับเหมาะกับผมมากกว่านะครับ ผมก็จะเลือกเส้นทางด้านขวามือนะครับเลือกเส้นทางที่ได้แปดคะแนน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ Max ตรงนี้ก็จะส่งค่ากลับไปเป็นค่าแปดนะครับ ให้กับ ผู้เรียกข้างบนนะครับ มินนะครับหน้าที่ตรงนี้ก็คือว่าเขาจะนำผลนะครับของ ของทางที่เป็นไปได้นะที่เขามีนะครับตรงนี้บอกมีสองทางนะครับทางหนึ่งได้แปดทางอีกทางนึงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เขาก็จะหาค่ามินของสองทางนี้นะครับแล้วส่งกลับไปก็คือเขาคงไม่อยากให้เราได้คะแนนเยอะๆนะครับถ้าเกิดตรงนี้มีค่าเป็น สมมุตินะครับมีค่าเป็นเป็นสองนะครับ มินก็จะส่งค่าสองกลับไปเพราะว่าถือว่าเป็นคะแนนที่น้อยกว่านะครับเขาต้องการที่จะกลั่นแกล้งเรานะครับไม่อยากให้เราได้ดีก็จะเลือกทางที่ทำให้เราเนี่ย ได้คะแนนไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มีคะแนนมีค่าเป็นเก้านะครับสมมุตินะครับตรงนี้มีค่าเป็นเก้า มินก็ส่งค่าอะไรกลับไปครับ ค่าแปดถูกไหมครับเพราะว่าเป็นค่าที่น้อยที่สุดในบรรดาทางเลือกที่เขามีได้นะครับ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดตรงนี้มีมีค่าที่เป็นมากกว่านะครับหรือว่า เท่ากับเก้าล่ะครับ ถามว่ามินเนี่ยจะส่งค่าอะไรกลับไป ก็ แน่นอนครับเขาต้องส่งค่า แปดกลับไปถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้ก็ ก็คือแปดเนี่ยนะครับมันก็เป็นค่าที่น้อยกว่านะครับฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ต้องน้อยกว่าฝั่งขวา แน่ๆนะครับ เพราะงานนี้ก็มินก็ส่งค่าแปดกลับไปนะครับ อ่ะก็กลับกลับตรงนี้ใหม่ครับผมบอกว่าเอ่อ ตรงนี้ครับตรงมินตรงนี้ครับตรง max ตรงนี้ครับตรง max จุดนี้ครับมีสองทางเลือก นะครับ ทางเลือกอันแรกนะครับ มีค่าเป็น เก้า นะครับ คำถามคือ อ่าสมมติตรงนี้มีมีมีสัก สี่ทางแล้วกันนะครับมีสี่ choice ที่เป็นไปได้นะครับ สมมติว่าอันแรกที่เราเจอนะครับ ให้ผลเป็น เก้า คะแนน นะครับ ถามว่า โปรแกรมเนี่ยนะครับ ต้องไปดู จุดที่เหลือไหมนะครับ อีก สาม ตัวที่เหลือเนี่ย ว่า มีกี่คะแนนนะต้องประเมินไหมอีก สาม ตัวที่เหลือนี้ นะครับ คำตอบคือไม่ต้องนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าณจุดนี้นะครับเขาอ่านเจอ เก้า ตัวแรกปุ๊บเนี่ยครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ค่าตรงนี้นะครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เก้า นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ว่าให้ดูแล้วถูกไหมถ้าเกิดตรงนี้จุดนี้เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เก้า นะครับ ตรงนี้จะออกเป็นเลข แปด ทันทีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องมาดู จุดที่เหลือเลยนะครับ ไม่ต้องประเมินจุดที่เหลือนะครับ ถ้าส่วนนี้มีการ search ต่อนะครับ แบบเป็นมีการ search เป็นแบบเป็น subtree อีกเยอะๆนะครับ ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ไม่ต้อง search นะฮะในส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะประหยัดเวลาได้เยอะในการค้นหา นะครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของตัว Alpha Beta ตรงนี้นะครับ ว่า สามารถที่จะตัด choice บางตัวทิ้งไปได้นะครับ ทำให้ค้นหาได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องค้นหาในส่วนที่ไม่จำเป็น